การ ออกมาประกาศของคุณสนธิลิ้มทองกุลในครั้งนี้เนี่ย มันจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองได้แค่ไหนคือต้องยอมรับนะคะว่าการออกมาชุมนุมของภาคประชาชนในระยะหลังๆปีหลังๆเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อสมัยก่อนเนาะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือเหมือนกับว่า คนอาจจะไม่มีช่องทางในการได้แสดงออกด้วยเนาะแล้วก็รวมถึง ไปผสมรวมกับความไม่พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยทำให้คนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วต้องออกมาบนถนนกัน อย่างมากมายมหาศาล เรือนแสนเรือนล้านนะคะหลายครั้งก็แบบมากมายมหาศาลทีเดียวแต่ว่าระยะหลังๆคนออกมาน้อยลงอันนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือจริงๆมันมีหลายปัจจัยมากนะกับการที่ม็อบจุดติดจุดไม่ติดเนี่ยมันมีหลายปัจจัย แต่การออกมาประกาศของคุณสนธิลิ้มทองกุลว่า ในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า จะปล่อยให้รัฐบาลทำงานสักพักหนึ่งไปก่อน หากรัฐบาลทำอะไรที่ไม่เข้าที่เข้าทางหรือผิดจริยธรรมเนี่ย คุณสนธิมองว่ารัฐบาลนี้ไม่สมควรที่จะได้อยู่ต่อไปค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าประเมินแล้วว่าไม่ไหวแล้วฟางเส้นสุดท้ายแล้วรัฐบาลนี้เดินหน้าต่อไปไม่ได้ จะออกมาเดินบนท้องถนนค่ะ แล้วบอกว่าการเดินครั้งนี้จะเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้กับสังคมไทย แล้วก็การจัดการเดินครั้งนี้จะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายในชีวิตของตนเองด้วย อันนี้เป็นการประกาศของคุณสนธิจริงๆคุณสนธิเนี่ยเขาประกาศเอาไว้3เรื่องที่เขาจะทำนะคะก็คือเขาจะไปยื่นหนังสือถึงนายกให้ช่วยติดตามกรณีที่เขาโดนลอบยิงตั้งแต่เมื่อ 17 เมษายน 52 ซึ่งตอนนี้ยังหา คนนำตัวคนทำผิดไม่ได้เลยมีแต่หมายจับ 2 ก็คือกรณีของแรงงานชาวต่างด้าวแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานบ้านเราเยอะมากเลยเนี่ยจะมีมาตรการในการจัดการอย่างไร โดยเฉพาะแรงงานชาวเมียนมาและก็ประเด็นที่3เรื่องนี้แหละ เรื่องของการทำงานของรัฐบาลถ้าหากว่าให้เวลา3เดือนนะไตรมาสแรกของปีหน้ามกราคมกุมภามีนา ถ้ายังไม่เข้าตาหรือผิดจริยธรรมหรืออะไรที่มันแบบล้นเกินมากเกินไป จะออกมาเดิน นี่แหละ แต่ทีนี้อย่างที่นั้นบอกนะว่าการปลุกกระแสในครั้งนี้มันจะทำให้คนออกมาอย่างมากมาย ล้นหลามเหมือนในอดีตหรือเปล่าที่คุณสนธิเป็นแกนนำของพันธมิตรเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องประเมินดูประเมินสถานการณ์ดูว่าเป็นยังไง แต่ในมุมของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเมื่อคุณสนธิประกาศแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะสั้นๆแล้วกันนะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่า คือพูดทีเล่นทีจริงอะนะประมาณว่าเพิ่งทำงานได้เดือนเดียวเองจะไล่แล้วหรอนะคะอย่าเพิ่งไล่เลยนะคะแล้วเธอก็บอกว่าเธอเองเนี่ยก็พร้อมที่จะพูดคุยกับทุกภาคส่วนอยู่แล้วคือนักข่าวถามว่า ที่คุณสนธิประกาศเนี่ยได้ประเมินหรือไม่ว่าต้องการอะไรนะคะแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสคุยเลยแต่ก็พร้อมที่จะพูดคุยนะคะกรณีที่คุณสนธิได้มีการเรียกร้องเนี่ยนะคะก็สั้นๆประมาณนี้นะคะก็คือเป็นการแบบ พูดกว้างๆเอาไว้นะคะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าการประกาศของคุณสนธิก็เป็นมุมที่น่าสนใจนะเป็นมุมที่น่าสนใจของการเคลื่อนไหวในภาคประชาชน